บอนสีสายยักษ์อีกต้นหนึ่งค่ะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ บอนสีอสูรนิ้วเพชร เราไปดูกันค่ะ อสูรนิ้วเพชรคืออดีตชาติของทศกัณฐ์ก่อนที่จะเกิดมาเป็นทศกัณฐ์ เป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้เกิดการรบราฆ่าฟันกันในรามเกียรติ์ นนทกจัดเป็นยักษ์ที่ขยันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เข้าทำงานตรงเวลา มีหน้าที่ทำหน้าที่ล้างเท้าเทวดาที่เข้าเฝ้าพระอินทร์สวน แต่ขึ้นชื่อว่าเทวดาก็มักจะทำตัวเป็นเทวดาสมดังชื่อ นนทกถูกเทวดารังแกทั้งถอนผมตบหัวถุยน้ำลายใส่ จนทนไม่ไหวสุดท้ายก็ไปขอนิ้วเพชรจากพระอินทร์สวน เมื่อได้นิ้วเพชรมาก็ชี้ดะใส่เทวดา ทำให้เทวดาที่ถูกนิ้วเพชรชี้ใส่ล้มตายเป็นจำนวนมาก ร้อนไปถึงพระนารายณ์ต้องลงมาปราบนนทก โดยใช้อุบายหลอกล่อก่อนที่นนทกจะตาย มีการสาปแช่งกันไปมา จนเกิดเป็นเรื่องรามเกียรติ์ในเวลาต่อมา หามาปลูกกันนะคะ อสูรนิ้วเพชรค่ะ